โอเคนะครับผมก็ วันนี้จะพาไปทัวร์ห้องของผมนะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ มาเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน เปิดไฟปึ๊บ โอเค หน้าขาวหน่อยไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทัวร์ตั้งแต่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ถือยากเหลือเกิน อันนี้เป็น หนังสือเรียนนะครับผม หนังสือเรียนของผมมันเอง นะ มีอันนี้เป็นโต๊ะของผม โต๊ะผมมีหลายอย่างมากเลย มีทั้งพวก บี เอ็น เค พวกโดเรมอนนะ เต็มเลย แล้วก็โซนต่อมานะครับผม อันนี้เตียง เตียงนอน ตรงหัวเตียงถ้าทุกคนเห็นจะมีโปสเตอร์เลือกตั้งของไข่มุกชปัง แล้วก็มิวสิกนะครับผม อ่ะ ตรงนี้จะเป็นกระจกนิดเดียว กระจก เห็นใช่ไหมกระจก เออ กระจกที่ผมถืออยู่นั่นแหละ สะท้อนไง แล้วก็ตรงนี้ เป็นโซน หนังสือของผม เดี๋ยว ให้ให้แอดมินถ่ายก่อน แอดมินช่วยถ่ายหน่อยแอดมิน ถืออย่างเงี้ยอ่ะ อย่าปิด โอเค ให้แอดมินช่วยถือช่วยถ่ายแป๊บนึงอ่ะ อันนี้เป็นโซนหนังสือของผมนะครับผม มาดูโซนหนังสือของผมก่อน คือเยอะมากบอกเลยโคตรเยอะเลยให้กล้องให้กล้องแทนไปก่อน ให้กล้องหมุนไป เออ จะเห็นได้ว่าเยอะมากนะครับผมข้างใต้นี้มีอีกนะเอาจริงๆมีข้างใต้อีกมีทั้งของของชั้นข้างใต้อีกครับผมอ่ะ บอกเลยว่าเยอะจริงๆนะสำหรับของของผม ถ้างั้นผมจะมาทัวร์แบบคร่าวๆก่อนกันเพราะว่าเดี๋ยว เมม กล้อง iPad ผมจะเต็มละเมม iPad ผมจะเต็มเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย